สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Epson L360 นะครับลูกค้าแจ้งมาก็คือหัวพิมพ์มันไม่ออกนะครับผมออกเฉพาะสีดำนะครับสีปริ้นไม่ได้นะครับผมได้ทำอาการสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามา test ดูว่า หมึกมันจะออกไหมนะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่ได้แกะตัวเครื่องนะครับผมแค่ใช้คำสั่งนะครับสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะ print test ดูนะครับว่ามันมีปัญหาตรงไหนนะครับผม หลังจากที่ print test ออกมานะครับสีดำใช้ได้นะครับแต่สีไม่ออกนะครับในลักษณะนี้หัวตันนะครับผมเบื้องต้นเราก็จะทำการนะครับเช็คดูก่อนนะครับว่าในตัวตลับมันมีน้ำหมึกหรือเปล่านะครับก็ปิดเครื่องครับ หลังจากที่เราปิดเครื่องแล้วนะครับผมเราก็จะนะครับเอาตลับขยับออกมานะครับผมมันจะมีเดือยขาวๆตรงปลายนิ้วมือผมนี้นะครับใช้ปากกาหรือใช้ ไม้แข็งๆหรือใช้อะไรก็ได้นะครับดันเข้าไปแล้วก็ ขยับตลับออกมาให้มันอยู่ช่องว่างตรงนี้นะครับผมนี่นะ จากนั้นผมไปทำการถอดตัว ฝาครอบตัวนี้ขึ้นมานะครับฝาครอบตัว damper หรือฝาครอบหมึกนะครับ นี่นะครับถอดน็อตออกนะครับแล้วก็ขยับตัว damper ออกมานะครับ จากนั้นเราก็ดูน้ำหมึกนะครับที่ไม่ออกนะ สังเกตไหมครับมันไม่มีน้ำหมึกนะครับ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้หัวพิมพ์ไม่ออกนะครับผมนี่นะครับ เห็นไหมครับ น้ำหมึกมันแห้งเลยนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะใช้สลิงนะครับ ดูดน้ำหมึกนะครับผม นี่นะครับจะเป็นสลิงเปล่านะครับแล้วก็ก่อนดูดน้ำหมึกนะครับเปิดจุกสีที่เราจะดูดทุกสีนะครับผม เปิดจุกเฉยๆนะครับแล้วก็เอาสลิงดูดนะครับ นะครับ จากนั้นก็ปิดจุกเข้าคืนนะครับ พอเราดูดตรงนี้แล้วก็ปิดจุกเข้าคืน จากนั้นเดี๋ยวผมจะลองล้างหัวพิมพ์ดูนะครับ โดยการแช่หัวพิมพ์นะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่ชำนาญผมไม่แนะนำให้ถอดหัวพิมพ์นะครับ เพราะหลายๆท่านถอดหัวพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ ใส่กลับเข้าไปหัวช็อตหัวเสียนะครับ ผมเครื่องใช้งานไม่ได้นะครับ ผม สีดำผมก็จะเช็คด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมเปิดจุกด้วยนะครับ ฝั่งที่ดูดนะ เดี๋ยวก็ถอดแล้วก็ไล่น้ำหมึกครบทุกสีนะครับ จากนั้นผมจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวแผ่นรองนี้ออกก่อนนะ นี่คือแผ่นรอง ตรงนี้นะครับ เราจะถอดออกก่อน จะมีน็อตอยู่สองฝั่งนะครับ ตรงนี้ยกออกได้นะครับ ถ้ามันเลอะหมึกเลอะอะไรก็สามารถล้างได้นะครับผม นี่นะครับ ถอดออก จากนั้นผมจะใช้ทิชชู่นะครับผม รองข้างล่างนะครับ แล้วดันนะครับ ดันมานะครับ จากนั้นสังเกตหัวสีที่ไม่ออก3สีนะครับ ผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์ของทางร้านนี่นะครับ ตัวน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ เทน้ำยาลงไปนะครับ จากนั้นใช้ตัวสลิงนะครับ ผมจะมีสลิงอยู่3อันนะครับ ขนาด ประมาณ 5 ml นะครับผม หลังจากดูดน้ำยาลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะใช้สลิงนะครับ เสียบเข้าไปในรูนะครับผม แล้วก็ดันน้ำหมึกลงไปน้ำยาลงไปนะครับ ดันเกรงมือด้วยนะครับ อย่าให้น้ำยามันล้นออกมานะครับ เดี๋ยวจะไปโดนสายแพรนะครับ ผมเดี๋ยวสายแพรจะช็อตหัวพิมพ์จะเสียนะครับ ผมจะทำแบบนี้ทุกสีนะครับ ที่ไม่ออกนะฮะสีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีเหลืองอย่าลืมเกรงมือไว้นะครับผม เนี่ยผมก็จะแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผมเพื่อที่จะให้นะครับ น้ำยานะครับมันละลายสิ่งสกปรกใต้หัวพิมพ์นะครับ ผมหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วเทสดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กลัวหัวช็อตหัวเสียนะครับ ให้ทำแบบผมนะครับ ถ้าถอดหัวออกมานะครับ โอกาสหัวใส่กลับเข้าไปหัวช็อตอาจจะสูงนะครับ บอร์ดช็อตก็จะสูงด้วยนะครับ เพราะว่า user บางท่านอาจจะไม่มีความชำนาญนะครับ ผมก็ใช้ในการแช่หัวพิมพ์แบบของผมนะครับแม้เวลาผมแช่ผมดันน้ำยาลงไปนะครับ อย่าให้มันล้นนะครับ ถ้ามันล้นออกมานะครับ มันจะไหลขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วซึมลงตัวสายแพรด้านล่างตรงหัวพิมพ์นะครับทำให้หัวช็อตได้นะครับผม นี่ผมก็จะแช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ถ้ากลัวช็อตทุกขั้นตอนปิดเครื่องแล้วถอดปลั๊กด้วยนะครับ ผมอย่าเสียบปลั๊กคาไว้นะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำยาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะดันน้ำยาออกให้หมดนะครับผม เดี๋ยวค่อยๆดันเบาๆนะครับเกร็งมือไว้นะครับอย่าให้มันท่วมขึ้นมาตรงหัวพิมพ์นะครับถ้าท่วมต้องแกะแล้วก็ล้าง ถ้าท่วมต้องแกะแล้วเป่าให้แห้งทำความสะอาดให้แห้งนะครับดันลงให้หมดอย่าดึงขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับมันจะดึงเศษหมึกพวกอะไรขึ้นมาด้วยนะครับผม ค่อยๆดันนะครับผมจะให้เปิดแฟลชก่อน สังเกตนะครับผมดันผมเกร็งมือไว้นะครับ เราดันไปให้สุดนะครับ เกร็งมือไว้แล้วก็ยกสลิงขึ้นนะครับ อย่าให้น้ำหมึกมันล้นขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ พอเราดันสุดแล้วเราก็ยกสลิงขึ้นนะครับ สังเกตนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็ถ้ามัน มีน้ำเราก็เช็ดนิดนึงนะครับ แต่มันจะไม่ล้นเห็นไหมครับระวังถ้ามันล้นด้านข้างเนี่ยมันจะไหลลงสายแพรตรงหัวพิมพ์นะครับ หมึกที่เราดันมันก็จะอยู่ตรงทิชชู่นะครับที่เราลองไว้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับผม เผื่อมันมีคราบหมึกอะไรเลอะนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับหลังจากนั้นผมก็จะใส่ตัวตลับเข้าไปคืนนะครับ หมึกเราก็ดูดเรียบร้อยแล้วนะครับผมดูดเข้าในตัวตลับเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอานะครับใส่คืนนะครับ แล้วก็ยึดน็อตนะฮะ แล้วก็จะเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทำความสะอาด สั่งทำความสะอาดหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อที่จะให้มันชาร์จน้ำหมึกลงหัวพิมพ์นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราทำการใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์แล้วนะครับเราก็ต้องสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมด้วยเพื่อที่จะให้น้ำหมึกนะครับมันชาร์จลงหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับที่เครื่องมันดังตรงนี้เป็นที่เฟืองนะครับผมไม่มีผลต่อการใช้งานแต่อาจจะรำคาญนิดนึงเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับเช็คดูเฟืองว่ามันรูดมันนั้นหรือมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม ในขั้นตอนนี้เราก็จะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับผมจากนั้นก็รอประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามา test ดูไปพร้อมกันนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้ผมก็จะสั่งล้างผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับก็ผ่านตัวโปรแกรมของตัวเครื่องนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราแช่หัวพิมพ์แล้วก็ล้างหัวพิมพ์แล้วนะครับผมเราก็มา test ดูแล้วกันว่ามันจะใช้ได้ไหมหรือมันจะออกไหมนะครับก็ของเก่านี้นะครับ คือตัวอย่างของเก่านะครับ มันไม่ออกนะครับผม เราก็มาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่า หลังจากที่เราแช่หัวทิ้งไว้1ชั่วโมงแล้วก็อัดน้ำยาลงไปนะครับ ดูดหมึกเข้าตลับนะครับ ผมมันจะใช้งานได้ไหมนะครับ เครื่องฟ้องอย่างนี้ซับหมึกเต็มนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะเคลียร์ซับหมึกก่อนนะครับ ก็จากที่สั่งล้างหัวพิมพ์นะครับ ลูกค้าอาจจะปริ้นมาเยอะแล้วนะฮะแล้วเรามาสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับ มันก็เลยฟ้องว่าซับหมึกเต็มนะครับ ผม ถ้ามันเต็มที่ร้านแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ ร้านจะปลดล็อกให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้ามันมาเต็มที่ร้านนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะ test ดูก่อนนะครับ test หัวพิมพ์ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ซับหมึกให้ลูกค้าทีหลังนะครับ เดี๋ยว print test ก่อน ไหมครับ ตอนนี้หัวพิมพ์นะครับ ก็ออกมานะครับ 100% เลยเห็นไหมครับผม จากสีที่ไม่ออกนะครับ แบบไม่ออกเลยเห็นไหมครับ จากที่ไม่ออกเลยตอนนี้ก็ใช้งานได้เลย 100% เห็นไหมครับผมก็คือเราใช้การแช่หัวพิมพ์นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเทคนิคแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องถอดหัวพิมพ์ออกมานะ เพื่อที่จะไม่ให้เครื่องมันช็อตนะครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็ลองเอาไปใช้งานดูแล้วก็ลองทำตามดูนะครับผมถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง YouTube เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ